48! Everybody! A night like you never seen before! All right, here we go! Everyone lives Bangkok! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? BNK48! BNK48! Come on! Are you ready?
ทุกครั้งที่ได้เป็นชุดนักเรียน เป็นชุดของฤดูใบไม้ผลิก็ทำให้ได้รู้สึกเหมือนว่าฉันโตขึ้นทุกทุกที ในห้องที่เรานั้นเรียนประจำแม่เท้าที่อยู่ตรงริมหน้าต่างมันคอยกระซิบค่อยๆบอกว่าเราอยู่ตรงนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะ เรื่องลับไม่คาดไม่คิดสักใจมันก็ทำให้ฉันมากมายเหลือเกินแม้จะแอบมองใครแอบชอบใครสักคนในใจแต่ก็ไม่คิดเลยว่าสักวันจะมีโอกาสได้พบ ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน Masaka no Confession คำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวนปันสับสนไปหมดเลยอยู่ตรงนี้แต่เธอจะมองไม่เห็น ไม่โดดเด่นเป็นแค่อันโนนก็ทุกคนในโรงเรียนนี้พากันแปลกใจนี่อะไรเมื่อเธอเองมาจากกันก็มองมาที่ฉันแล้วก็ชวนกลับบ้านด้วยกัน เธอก้าวเดินไปกับฉัน Stranger มันคงไม่น่ามีใครคิดเอาไว้หรอกไม่มีใครคาดเดาไว้ก่อนว่าเธอคนดีจะชี้นิ้วชี้ไที่ตัวฉันคนที่เคยของคุณไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นฉันคนนี้ ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน Masaka no Confession คำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวนปันสับสนไปหมดเลยอยู่ตรงนี้แต่เธอจะมองไม่เห็น ไม่โดดเด่นเป็นแค่ I know ก็จะคนในโรงเรียนนี้พากันแปลกใจ มีอะไร มีจะเอวมาจากกันแล้วก็มองมาที่ฉันแล้วก็ช่วยปรับไปด้วยกัน เธอก้าวเดินไปกับฉันเช่นฉัน
次の曲を楽しんでください。
I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ปั่นจนหัวใจระเบิดหมุนหมุนหมุนไปวนแบบนี้หัวใจฉันต้องระ Heavy Rotation ปุบปะดังป๊อกกันแต่ ระเบิดจนแยกกระเด็น รออะก็รักกำลังจะเป็นเอาแล้วสิ มองหน้าฟังเสียงก็รอ บ้าบอน่ารักจริงๆ ให้อยู่นิ่งๆให้อยู่เฉยๆทำได้ไง ฉันนั้นโชคดีที่ได้ลองรักเธอทนมากมายเธอมาอยู่ในหัวหมุนวนออกไป I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ปั่นจนรักเข้าข้างใจ รักรักที่มันกำลังละล้นลึกๆข้างใน Heavy Rotation จงทำนองที่ฉันชอบฟัง Melody Song เมโลดี้คล้ายกับเพลงเพลงนั้น ฟังแล้วฟัง ฟังแล้วมันกี่ครั้งก็ยังฟังได้ทั้งวัน ไม่ขออะไร นอกจากเธอเรียกร้องมา I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ทำจนรักเข้ากลางใจ รักรักที่มันกำลังลึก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 ข้างใน Heavy Rotation.
โอ้ โอเค โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะ
ว้าว วันนี้คนเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยนะคะที่ BNK48 ได้กลับมาที่ Sriracha Japan Festival อีกครั้งนี่ไหนครั้งที่แล้วเรามีเพื่อน ๆ มาที่นี่ด้วย ใช่ไหมใครบ้างใครบ้าง
ฉัน
นี่เป็นยังไงคะ สนุกไหม
สนุกมาก ปีที่แล้วว่าสนุกแล้ว ปีนี้สนุกกว่าเดิมอีก
ใช่ใช่ที่สำคัญเลยเนี่ย วันนี้เรามีน้องๆที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้มาด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ Secret
จริงไหนลองซิลองซิ
ค่ะ วันนี้นะคะก็私たちは BNK48 です。今日は Sriracha Japan Festival 2025年で出演することができて本当に嬉しいです。วันนี้เราดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาโชว์ที่นี่ค่ะ วันนี้ทุกคนก็มาสนุกไปด้วยกันกับพวกเรานะคะみんな私たちと一緒に盛り上がろう。
はい、先はですね、あと BNK48 のニューシングル2枚目のニューシングルまさかの Confession と Heavy Rotation です。
เอ๊ะล่ามค่ะล่ามแปลค่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่า Masaka no Anklet รู้สึก Heavy Rotation ค่ะ
ใช่หรือเปล่าคะ
ฟังออกไหม
ล่ามมั่วอยู่นะคะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร แน่นอนวันนี้เราพกความสนุกมาหลายเพลงมาก เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ งั้นเราไปเข้า blocking เพลงต่อไปเลยดีกว่า
โอเค ระหว่างนี้เรามา sound check ทุกคนกันดีไหมว่าทุกคนพร้อมไหม
ได้เลย
ทุกคนพร้อมจะฟังเพลงต่อไปไหมคะ
โอเค เพลงต่อไปชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่ากำไรข้อเท้าแห่งความทรงจำค่ะ
ตอนที่เวลาที่ฉันได้เจอเธอสายผมฉันได้บอกมาฟังเสาร์อาทิตย์ sky Oh yeah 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 นานเท่าไรที่ไม่ได้เจอมานัดพบฉันนี่คิดยังไงไม่ทันตั้งตัวที่บ้านพักริมทะเลเห็นคนเยอะเลยเป็นช่วงเวลาที่เรานั้นได้กลับไปเจอกันเห็นเค้กที่เคยชอบกินกันนั้นที่สั่งไปก็ยังไม่มา เธออยากที่สายตั้งใจมาโชว์ให้ฉันได้เห็นคือแหวนที่ใส่นิ้วนางของเธอ อยากให้ฉันรู้ใช่ไหมทำไมบอกฉันวันนี้เรื่องที่ว่าเธอมีแฟนใหม่ไปแล้วนะ โอเค ที่ฉันนะฉันแล้วไม่ทนขอเท้าเมื่อเดือนพฤศจิกาจนถึงตอนนี้ยังไม่ทอดทิ้งไป ความรักของสองเราที่เธอให้ฉันวันนั้นยังคงเก็บมันไว้ในใจ ทำมาเป็นเช่นนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม ถ้าในวันนี้ตัวเธอเองได้เจอกับคนใหม่ที่แสนจะดีก็คงต้องยอมแพ้แล้วสิให้ทำไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ความทรงจำในสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ต้องขอไปเก็บเอาไว้ก่อนในสักแห่ง แต่จะช้ำแค่ไหนยังไงก็ขอส่งเธอที่บ้านเขาก็แล้วกัน กำไรข้อเท้าข้างนี้กำไรข้อเท้าข้างนี้ที่ข้อเท้าซ้ายที่ข้อเท้าซ้ายน่าเศร้าเสียจริงๆกำไลที่สวมข้อเท้าเมื่อเดือนพฤศจิกาจนถึงตอนนี้ยังไม่ทอดทิ้งไป ความรักของสองเราที่เธอให้ฉันวันนั้นยังคงเก็บมันไว้ในใจ ทำมาเป็นเช่นนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม ถ้าในวันนี้ตัวเธอเองได้เจอกับคนใหม่ที่แสนจะดีก็คงต้องยอมแพ้แล้วสิให้ทำไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ มาสนุกไปด้วยกันต่อนะคะ ทำไมมันถึงร้อนมากมายจริงๆเหลือเกินเหมือนถูกปิ้งในแข่งปิ้งขนมปังเลย ก็สองเท้าที่ฉันกำลังปั่นจะพยายามบนทางฟองให้หยุดอยู่ที่ไหนนั้นไม่ได้เลย เป็นฤดูร้อนที่นานเกินไปเหลือเกินคงไม่ได้เจอเจอเจอนั้นยากจริงๆก็เลยอยากลงเล่นน้ำลงไปดูกันหน่อยดีไหมกระโดดน้ำนั่งสูงให้ชุ่มหัวใจ เมื่อเขาร้อนคือฉันรวดเร็วกระทันหันในตอนที่ฉันชอบใครสักคนนั้นควรจะทำยังไง จะมีวิธีไหนดี Oh my pumpkin คนที่อยู่ตรงนั้นคือ pumpkin ของฉันนั่นไง ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ฉันจะได้เจอเธอ ตกใจจริงๆที่เห็นว่าเธอว่ายน้ำทำตัวไม่ถูกเรากับฉันมันยังเจอเงือกน้อยเลย Oh my pumpkin มาคนดีของฉันมาได้โปรดมองมาสักที ได้สบสายตาเธอแค่เพียงเสี้ยวนาทีก็ยังดี มาต่อเติมความสัมพันธ์ที่ดีกันทีละเล็กละน้อย ก็จะคอยถึงแม้เป็นเพียงแค่ฝัน ไหนขอเสียงทุกคนดังๆได้ไหมคะ Oh my pumpkin คนที่อยู่ตรงนั้นคือ pumpkin ของฉันนั่นไง ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ฉันจะได้เจอเธอ ตกใจจริงๆที่เห็นว่าเธอว่ายน้ำทำตัวไม่ถูกเรากับฉันมันยังเจอเงือกน้อยเลย Oh my pumpkin มาคนดีของฉันมาได้โปรดมองมาสักทีได้สบสายตาเธอแค่เพียงเสี้ยวนาทีก็ยังดีมาต่อเติมความสัมพันธ์ที่ดีกันทีละเล็กละน้อยก็จะคอยถึงแม้เป็นเพียงแค่ฝัน君は僕のパンプキン
เราเต้นแบบฉ่ำๆเลยล่ะ
จบไปแล้วนะคะกับ Oh My Pumpkin ค่ะผม
และเพลงก่อนหน้านี้นะคะ จะขาดเพลงนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่านี่คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพลงกำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำค่ะ
เย้ เมื่อกี้เราพาทุกคนไปชิมฟักทองแหละ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าอาหารญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่นที่ชื่อดังมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราไม่ได้ list มาแบบง่ายๆธรรมดาแน่นอน เพราะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
เรามีบททดสอบให้ member ใช่
ใช่
เตรียมตัวว่าแบบรู้จักขนมกับอาหารญี่ปุ่นแค่ไหน
ใช่ เราจะไล่กันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ทุกคนพูดชื่ออาหารหรือว่าขนมญี่ปุ่นมาคนละหนึ่งอย่าง ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปทางนู้น แล้วก็วนกลับมาอีก วนกลับมาอีก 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 ใครที่ตอบไม่ได้เกิน 3 วิ คนนั้นจะต้องทำ
ทำอะไรคะ
โมเอะโมเอะบีมนั่นเอง
นี่
คิดว่าทุกคนน่าจะอยากเห็น
ใช่ อะไรนะคะ
ทำน้ำทำหมอ
พาวชอบท
อ๋อชอบทำ
อุ้ยงานห้ามแพ้เลยคนนี้
ห้ามแพ้ห้ามแพ้อ่ะ
มันเริ่ม
ฝั่งนู้นเลย เริ่มจากฝั่งนู้นเลยค่ะ
หนูเลยเหรอ เริ่มเลยใช่ไหมคะ
แต่หนึ่งสองสาม
โอเด้งหนึ่ง
ราเมง
หนึ่ง
ไดฟุกุ
ซูชิ
หนึ่งสอง
ดังโงะ
ทาโกยากิ อูด้ง
ซาชิมิ
แซลมอนดองซีอิ๊ว
โอ้ญี่ปุ่นเหรอ
มันญี่ปุ่นเหรอ
เกาหลีไม่ใช่เหรอ
แซลมอนดอง
ก็
ไม่ได้
แซลมอนเฉยๆ
แซลมอนเฉย
ให้ผ่านก่อนรอบนี้
วาซาบิ
มอนจายากิ
อะไรต่อ
ชิโอปัง
อยากกิน
เฮ้ยเมื่อกี้ลืม เมื่อกี้คิดออกอยู่เลย
หนึ่งหนึ่งสองสามไป
คิดออกแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะ น้องเบอร์รี่มายืนตรงกลางตรงนี้เลย
เดี๋ยวค่ะ หนูจะทำคนเดียวมันจะเหงาไปหรือเปล่า
เอางี้ โอเค งั้นหาอีกคนนึงแล้วเดี๋ยวให้ทำหากันเนาะ โอเคมา ต่อต่อต่อมา เริ่มที่น้องพีคเลย
โอเค
วาราบิ วาราบิโมจิ
I didn't say โมจิ
ไก่ทอดคาราเกะค่ะ
โอเคปะ
เทมปุระ
โอโคโนมิยากิ
โดรายากิ
มัทฉะ โอเค เข้าใจได้ ไปต่อ
มัชฉะถั่วแดง
อุ้ย
อ่ะ เป็นเวของการกอบแล้วทีนี้ มาต่อ
คัตสึด้ง
อ๋อ
เอ็นกาวะ ว้าย เริ่มหิว เริ่มหิว เริ่มคิดไม่ออก
ฉันเหรอ ไปเลยเธอแหละ พี่แนวเปล่า พี่แนวเปล่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
เทริยากิ
เอาไปยัง ยัง
ยังโอเค ไปต่อ
หนึ่ง สอง
เอบิโล เอบิโล เอบิโล
คืออะไรปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
แบบญี่ปุ่นไงญี่ปุ่น
หนึ่ง สอง สามมาเลย พอทุกคนพูดได้แล้ว โอเคได้
สองคนไง
ถือว่า
ให้มายืนคู่กันอย่างนี้เลย แล้วก็ทำหากันโออิชิคุนาเรโมยเมยบีมอะ
โอเค เราบีมหาทุกคนละกัน เพราะว่า
ส่งหัวใจให้ทุกคน
ถึงเราจะนึกไม่ออกแต่เชื่อว่าบูธซุ้มอาหารที่นี่มีของอร่อยครบแน่นอนนะคะทุกคน
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวดึกๆ ใช่ไหมทุกคนอาจจะหิวก็ต้องแบบไปซื้อของกินมาแล้วพวกเราเนี่ยจะโมเอมบีให้
โอเค มันจะได้อร่อยขึ้น
ใช่
โอเคฮะ
มามามาหนึ่งสองสาม
โออิชิ
เตรียมกันก่อนเตรียมกันก่อนเตรียมกันก่อน
วาดหัวใจวาดหัวใจ
โอเควาดหัวใจ
เดี๋ยวเขาพูดให้ใช่
หนึ่งสองสาม
โออิชิคุนาเระโมเอะโมเอะบี
น่ารักไหมคะ
นี่ทุกคนก็จะทานอาหารที่นี่อร่อยขึ้น10 เท่า
ใช่
กลับที่เดิมดีกว่า
โอเคทุกคนดูความน่ารักของเราไปเยอะแล้วเนาะฟาง
ใช่ค่ะ ทีนี้เราอยากได้ยินเสียงทุกคนบ้าง
ใช่
เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปทุกคนช่วยยิง mix ดัง ๆ ได้ไหมคะ โอเค โอเค เราจะไปเที่ยวกันแล้ว
โอเค ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถ
ประกอบรถก่อน ประกอบรถ
ขับดีๆนะ มีใบขับขี่ยังเนี่ย
ยัง
โอ้ย น่ากลัวมาก
ไม่เป็นไร เราไปกับทุกคนปลอดภัยแน่นอน
โอเค
ไปพบกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะ
หากมองขึ้นไป บนนั้นมีอะไรมากมาย ฟ้าสีครามดูสดใส ทำให้คิดถึงใครสักคน อยากเจอเธอเหลือเกิน แม้ต้องเดินไปทุกแห่งหน ก็คงดีถ้าฉันได้ไปหาเธอ เพราะเรื่องราวดีๆที่เจอ ต้องลองสัมผัสมันด้วยกัน อยากแบ่งปันสิ่งใหม่ๆให้เธอจากนี้ ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองที่ต้องไป มาร้องร้องเพลงมาร้องกับเธอ ไปให้เจอกับจุดหมาย ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองนี้ ฉันจะพาเธอไปนั่งขับรถยนต์ของหัวใจ
ซูชิ ซูชิ
ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองที่ต้องไป มาร้องร้องเพลงมาร้องกับเธอ ไปให้เจอกับจุดหมาย ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองนี้ ฉันจะพาเธอไปนั่งขับรถยนต์ของหัวใจ ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองที่ต้องไปไม่ช้าไม่นานรอฉันได้หรือเปล่าแม้เส้นทางเธอไกลแค่ไหน ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองนี้ แล้วสักวันเธอต้องไปให้ครบทุกที่ในเมืองไทย เพราะรอยยิ้มคนไทย
愛してる。次の曲いくぞ。ไปกันเลยค่ะ
บันไดข้างๆมันยิ้มอยู่ฝั่งตะวันตกที่ที่ฉันคอยรอ คอยรอ ที่เดียวที่จะเจอที่เธอเดินผ่านนักเรียน น้องนั่นไง เหมือนมันบางเคยเวลาตอนช่วงกลางวันเธอมากี่ครั้งก็ไม่ได้นับเลยเธอ รู้เนียนๆก็เพียงแค่อยากจะเจอ ก็คอยมองหาเธอจริงๆ และนี่คือเสียงที่ฉันคุ้นเคยเรามา ก็เลยหันหลังไปไม่คิดไม่รู้ว่าจะภาวนามันเป็นจริงแล้วนะ เธอเป็นเธอได้ไปเข้ามาชอบจริงๆเลยใช่เลย Saikyou Twintail มันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจแทบหยุดให้เธอเธอมาผมเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไม พวกผู้ชายต้องเลี้ยวมองตกหลุมรักหมดใจ คือเธอคนนี้เลย Saikyou Twintail ชอบและชอบเธอชอบและชอบอีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุด ยกนิ้วให้เลยคนนี้
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะทุกคน
จะขอได้ให้เธอเป็นแบบนี้ สมนี้ที่เหมาะสมตลอดกาลเธอเธอนี่แหละใช่เลยที่สุด กับเธอคนนี้เด็กสาวคนนี้ ไม่ดำไม่เปลี่ยนไปเลยได้หรือเปล่าชอบจริงๆเลยใช่เลย Saikyou Twintail มันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจจะหยุดให้เธอเธอมาผมเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไม พวกผู้ชายต้องเลี้ยวมองตกหลุมรักหมดใจ คือเธอคนนี้เลย Saikyou Twintail ชอบและชอบเธอชอบและชอบอีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุด ยกนิ้วให้เลยคนนี้
สนุกกันไหมคะทุกคน
อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ลมหนาว
เนาะค่ะ
เย็นเลย
ใช่ไหมล่ะเพื่อน
ใช่
น่าเสียดายมากที่เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วค่ะ
เพลงที่เพิ่งจบไปทั้งสองเพลงนะคะ มีชื่อว่า 77
ดินแดนแสนวิเศษ
และอีกเพลงคืออะไรคะน้องแพท
อีกเพลงหนึ่งนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็คือเพลง Saikyou Twintail ค่ะ
เมื่อกี้เห็นหลาย ๆ คนเต้นได้อยู่นะเพลงนี้น่ะ
สนุกมาก
ใช่ ก็เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกกับทุกคนดีกว่า
โอเค
โอเค ให้ทุกคนทำท่าง่ายๆเลยค่ะ ชี้ไปที่ตัวเองนะคะ ด้วยนิ้วโป้ง
แบบนี้แบบนี้
เลือกฉันเลือกฉันแบบนี้นะคะ เรามาถ่ายรูปกันมา เลือกฉันเลือกฉัน
ฉันนะสิ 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 ฉันนะสิ
โอเคค่ะทุกคนพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
เข้าไปตอนเจลลี่รถโชว์เจลลี่ไม่พูดอยู่ละอันนี้ไปที่ตัวเองแล้วพูดว่า
อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
กูคนลืมกดหยุดอ่ะ
โอเคค่ะขอวิดีโอนะคะ เดี๋ยวพวกเราพูด พวกเราแล้วก็ทุกคนพูด BNK48 นะคะ มา พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามพวกเรา BNK48
ขอ
ขอถ่ายรูปอีกหนึ่งทีนะคะ มา
ท่านี้ท่านี้
พร้อมกันนะคะหนึ่
ป๋าไปเช็คอีวงอะไรอ่ะ
งสองสาม
มีใครวะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเด็กด้วย
ขอบคุณเสียงเชียร์จากทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอฝาก BNK48 ต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีผลงานฝากมานิดนึงนะคะแน่นอนนะคะก็คือเพลงซิงเกิลใช่ไหมคะพี่โฮ
ใช่ค่ะ ซิงเกิลล่าสุดเลยนะคะ ซิงเกิลที่ 20 ของ BNK48 นะคะ Masaka no Confession ค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเรา BNK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะหวังว่าจะสนุกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดไปรับส่งตรงไหนวะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปรถตู้มา
ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
BNK48 の皆様ありがとうございました。素敵なステージパフォーマンスです。ありがとうございました。皆さん可愛らしいですね。